สวัสดีเจ้า เมนูไทบ้านวันนี้อัญจะพาทุกคนแป๋งหน่อไม้โอ่นะเจ้า วิธีทำบ่ยากนะเจ้า วัตถุดิบหลักก็คือหน่อไม้เนาะ มาหาหน่อไม้กั๋นเหียก่อนนะเจ้า ก็ใจ๊ได้ทั้งไผ่บงบ้าน ไผ่บงป่า ไผ่ซาง ไผ่ไร่ ไผ่หวาน ใจ๊ได้หมดนะเจ้า อันก็เอาไปสักสามสี่หางนะเจ้า พอประมาณนะเจ้า มาแกะเปลือกนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยก็ไปล้างน้ำทำความสะอาดเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาก็จะไปสับๆ ซอยๆ นะเจ้า บ่ต้องละเอียดนะเจ้า หื้อคงไว้เป๋นหางเหมือนเดิมนะ หน่อโอ่เนี่ยมันจะกิ๋นกั๋นเป๋นหางนะเจ้า แล้วเฮาก็จะดองไว้ 2 คืนนะ อันนี้คืนแรกนะเจ้า ข้ามคืนแล้วเฮาก็จะไปเทน้ำทิ้งนะเจ้า บ่ต้องล้างหน่อไม้เนาะ ใส่น้ำใหม่ลงไปเลยนะเจ้า จะดองไว้แหมคืนนึ่ง แล้วก็จะเปลี่ยนน้ำก็คือวนลูปเหมือนเดิมนะเจ้า อันนี้ก็ครบ 2 คืน 3 วันแล้วนะเจ้า วันตี้ 3 บ่ต้องเทน้ำทิ้งนะเจ้า เฮาก็จะต้มทั้งหน่อไม้แล้วก็น้ำตี้ดองหน่อไม้ไปเลย มันจะมีความเปรี้ยวหน่อยๆ นะเจ้า แต่จะบ่เปรี้ยวเหมือนหน่อไม้ดองนะเจ้า ตั้งกระทะใส่หน่อไม้ ใส่น้ำดองลงไปนะเจ้า จะตั้งทิ้งไว้จ๋นน้ำแห้งงวดนะเจ้า รอจ๋นหน่อสุกนั่นแหละ นะเจ้า ก็เดือดบะลัดบะลัดบะลัดนะเจ้า น้ำแห้งงวดแล้วก็มาปรุงรสนะเจ้า จะใส่เกลือป่นลงไปแหมน้อยนึ่งนะเจ้า มันจะเก็มๆ เนาะ ใส่ชูรสนิดหน่อยนะเจ้า เพิ่มรสเพิ่มชาตินะเจ้า อาจจะเก็มๆ มันๆ นะเจ้า อันนี้ก็สุกเรียบร้อยก็ตักใส่ถ้วยใส่จาน ก็เดี๋ยวเฮาจะไปกิ๋นกับพริกป่นนะเจ้า คนเมืองเปิ้นกิ๋นกับข้าวเลยเนาะ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวอัญจะปากิ๋นนะเจ้า มาดูวิธีกินหน่อโอ่นะ คนเหนือเขากินอย่างนี้นะ กินแบบนี้ กินมหาเศรษฐีกินนะเนี่ย <laughs> พริกป่น ข้าวเหนียว <coughs> บอกแม่ว่ากินแบบนี้เป็นมหาเศรษฐี แค่นี้เขาก็กินกับข้าวได้แล้วนะเพื่อนๆ จิ้มพริกป่น สำลักเลย ปี๋ หัวปี๋ หัวปี๋ มันก็จี๊พริกป่นนะ พริกป่นนี่มันก็จะมีเกลือ มีชูรสนะ เขากินกันง่ายๆ นะ คนสมัยโบราณ แค่นี้ค่ะ แค่หน่อเนี่ย หน่อโอ่เนี่ย หน่อต้มเนี่ย จี๊พริกป่นเนี่ย ก็คำนึง เอาเรื่องจริงนะ ไม่ใช่พูดเล่นนะ อิ่มกันไปหมดแล้วนะ พ่อกับแม่นะคะ อันนี้อันมากินให้ดูเฉยๆ นะ ไม่ได้คอนเทนต์นะ กินจริงๆ อ่ะ กินเป็นข้าวเย็นเนี่ย นะ ใผมักเผ็ดก็จิ้มนักๆ นะ แต่อันท้องอันไม่ค่อยไหวนะ เผ็ดเยอะ เมนูหน่อโอ่